แต่วันนี้ที่กำลังมาแรงแล้วตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทุกแพลตฟอร์มทั้งโลกโซเชียลในแพลตฟอร์มดิจิตอลอื่นๆวิพากษ์เรื่องของบอสทายาทกระทิงแดง ที่บอกว่าอยู่ที่ไหนไม่ติดคุก
ค่ะ
คืออยู่วิทยา
วิทยานั่นเอง
และวันนี้นะฮะเรื่องนี้ มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งครับคุณผู้ชมครับพยานปากเอกสำคัญ ที่ยืนยันว่าบอสทายาทกระทิงแดงขับรถเร็วไม่เกินแปดสิบเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุกระทันหันเมื่อคืนนี้ครับ กรณีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสทายาทกลุ่มเครื่องดื่มชูกำลังชื่อดัง ได้หลุดพ้นจากข้อกล่าวหาคดีขับรถชนตำรวจสน.ทองหล่อเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยพบว่า มีพยานสำคัญสองปากที่เพิ่มขึ้นในสำนวนคดีซึ่งระบุว่าคือพยานสองคนนั้นเนี่ยนะฮะบอกว่าเขาได้ขับรถตามหลังผู้ก่อเหตุ ก็คือขับรถตามหลังบอสอยู่วิทยาเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยืนยันว่าบอสเนี่ยน่าจะขับรถมาด้วยความเร็วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นแหละ ซึ่งคนที่ถือเป็นประจักษ์พยานปากสำคัญ ที่ทำให้การชี้ชัดว่านายบอสหรือนายวรยุทธ์ขับรถไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคือกฎหมายบอกไง
ค่ะ
แกเอา ห้าสิบหกสิบ เลย
อืม
กฎหมายบอกไม่เกิน แปดสิบ ทั้งนี้พบว่าพยานที่ถูกระบุในสำนวนก็คือพลอากาศโทจักริดถนอมกุลบุตรและนายจารุชาติมาศทอง ล่าสุดนะฮะมีรายงานข่าวแจ้งว่าหนึ่งในพยานปากสำคัญคือนายจารุชาติมาศทอง ได้ประสบอุบัติเหตุฮะ เสียชีวิตไปเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังจากเสียชีวิตนะครับทนายรณรงค์แก้วเพชรได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับว่า ด่วนพยานปากเอกของบอสวรยุทธ์ที่เห็นขับรถแค่ เจ็ดสิบ ตายแล้ววันนี้ โดยอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาที่บริเวณถนนห้วยแก้วจังหวัดเชียงใหม่ ศพผู้เสียชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นะฮะคุณผู้ชม นี่แหละฮะพยานปากเอกจู่ๆก็มาเสียชีวิตแต่ก็เป็นการเสียชีวิตแบบกระทันหันคือเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ